6 โมงครึ่งนะคะตอนนี้ ลูกพีช พีช น่าจะเป็นลูกพีชนะ ลูกเนาะ ใช่ไหม เนาะ คือลูกพีช <laughs> อันนี้ยังไม่สุกนะ เอามากินเป็นแบบเปรี้ยวๆ เอาได้อยู่ เอาไป เห็นเขาไปตากแห้งน่ากินนะ น้ำพริกเกลือ มันเปรี้ยวนะ เอ้า ได้อยู่ ไม่ใช่ลูกท้อหรอกมั้ง เออ ลูกพีชนั่นแหละ ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง เอ้ย 5 โมงครึ่ง โทษที แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะจ๊ะ ลมก็แรงมากเลย ฝนตกประปรายนะคะ คือมาอยู่เนี่ยมันมีอะไรเราก็หากินเอาเท่าที่มันมีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า จะให้เหมือนเมืองไทยทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็กินหาเท่าที่มี ของมันแพง เปรี้ยวอยู่นะ ถ้าฉันอยู่เมืองไทย ถ้าอยู่เมืองไทยไม่ซื้อกินนะ เอาจริง <laughs> ที่เขาขายใน ท็อป หยินปิงอะไรเงี้ย ไม่ซื้อกินนะ เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ รู้เสียงลมแรงมาก แรงมาก ซื้อมาสี่ลูก 100 ทุกวันนี้ใครที่มาอเมริกานะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ที่ถ้าเขาไม่สแตมป์ให้ หรือถ้าเป็นครั้งแรกของใครก็ตาม เขาไม่มีสแตมป์แล้วนะ คุยกับ ตม. เสร็จ เอาพาสปอร์ตคืนเลย ไม่มีตรงสแตมป์นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องตกใจ ตอนแรกฉันไม่ตกใจหรอก มาถึงบ้านก็ตกใจ เพราะว่าตอนนั้นกลัวตกเครื่อง connecting flights เพราะฉะนั้นกลัวตกเครื่องนะคะ ก็เลยไม่คิด ไม่ได้คิดอะไรเลย คือยังไม่คิดอะ จนมาถึงบ้านอะ เปิดพาสปอร์ตตัวเองดู เออ ทำไมไม่มีสแตมป์วะ ก็ถามสามี สามีบอกฉันก็ไม่สแตมป์นะ ฉันบอกว่า มันไม่รู้เหมือนกัน เธออาจจะเป็นพลเมืองอเมริกาอะไรเงี้ย เลยไม่ต้องสแตมป์หรือยังไง นั่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเข้าไปเช็คได้นะคะ ว่าเราเข้ามาเมื่อไหร่ มันเป็นเว็บไซต์ เขาเรียกว่าเช็ค I-94 นะ เป็น I-94 เข้าไปที่US อะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย US Custom and Border Protection เออ ใช่ เป็น US Custom and Border Protection เนาะเขาเรียก มันก็ให้มีเช็ค I-94 นะคะทุกคน เข้าไปเช็คดู มันก็จะมีบอกว่าเรามาถึงวันไหน เราก็อยู่ได้วันไหน อยู่ถึงวันไหน ก็คือเขาจะอยู่ได้ 6 เดือนนะคะ ที่นี่เนาะ ถ้าไม่สแตมป์ก็คือ 6 เดือนไปเลย 6 เดือน แต่อยากบอกนะ ผ่าน ตม. ไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ ภาษาต้องได้ ถ้าไม่มีงานรองรับนี่ลำบากนะ ใครแบบจะมาแอบทำงานแล้วแบบพูดภาษาไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ เราว่ายาก เราไม่ได้ว่านะ แอบก็แอบไปเลย ใครทำได้ทำไปเลย แต่ <coughs> เราอะคิดว่าควรพูดภาษาอังกฤษได้เนาะ เขาจะถามกลับไปกลับมาวกไปวนมาอย่างที่บอก ของเราก็คือเข้าประเทศครั้งแรก ถามวกไปวนมา พักที่ไหน ไม่ถามว่าพักที่ไหน ไม่ได้ดูตั๋วกลับด้วยนะ คือเราก็มีสามีและลูกอยู่นี่เนาะ ว่าฉันก็บอกเขาว่าแบบสามีและลูกอยู่ที่นี่ ฉันก็มาเยี่ยมครอบครัว เยี่ยมครอบครัวสามีด้วย แต่งงานกันมากี่ปี เพราะฉะนั้นก็คือ จะมืดแปดด้านไม่ได้นะคะ ต้องพูดภาษาอังกฤษได้เนาะ ได้วีซ่ามาแล้ว ใช่ว่าจะเข้าประเทศได้นะคะ นอกจากเรามี connection ของเรา ก็คือลูกสามี เขาดูความผูกพันเนาะ เขาดูในระบบ อะไรอย่างเงี้ย เราได้วีซ่า 10 ปีนะคะ ให้มาเลย 10 ปี ใช่ว่าทุกคนจะได้ 10 ปีทุกคนนะ โอ้ย โอ้ย คือใช่ว่าทุกคนจะได้ <coughs> 10 ปีทุกคน อาจจะได้ <coughs> ครอบคลุมเฉพาะเท่าที่ตัวเองไป ที่ขออ่ะ อย่างที่บอก ใครที่ไปสัมภาษณ์ตอนทำงานอ่ะ ใครที่ไปสัมภาษณ์นะ เขาดูออก <coughs> ว่าคุณไปทำงานหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เขาจะถามคุณไม่กี่คำถามหรอก เขาจะปฏิเสธเลย คือแบบ ใช่ว่า แล้วแต่ดวงด้วย แต่ดูแล้วว่า คนที่กะไปทำงานอะดูออก เขาดูออกตั้งแต่ไปขอแล้ว ถ้าแบบว่าคุณไม่เคยไปไหนเลย แล้วจะไปแค่แถบเอเชียเขาก็ไม่ให้ไป ดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเนาะ แต่งงานเขาดูปีด้วยนะ เนาะ โอ๊ย ขอโทษ สำหรับใครจะไปก็เตรียมตัวดีๆ ไม่อยากหรอก ของเราสามคำถาม ก็โอเค <coughs> ดีใจด้วย อีก 1 อาทิตย์ ไม่ถึง ประมาณ 3 วันนี่แหละ ก็ได้พาสปอร์ตคืนละ อย่างที่บอกน้องคนหนึ่งที่เรียนอะ เรียนอยู่ที่นู่น เคยเรียนที่นู่นอะ <coughs> เขายังไม่ให้ไปเลย เขายังปฏิเสธเลย ถามอยู่ตั้งนาน ก็ยังไม่ได้วีซ่า ขนาดเคยไปเรียนที่นู่นนะ นางแต่งตัวดีด้วย เหมือนคนมีอันจะกินด้วย นางจะไปเที่ยวกับเพื่อนอะ ผู้ชาย ไปกับเพื่อนสองคน เข้าไปพร้อมกัน สัมภาษณ์พร้อมกัน ไม่ได้ทั้งคู่ คนต่อคิวอย่างเราเก่งหมดแล้ว ขอโทษ คุณจะเลือกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะ ตอนตอบคำถาม ที่เหลือก็อยู่ที่ดวง ของเราสามคำถามไม่ยาก เพราะว่าในระบบอะมีอยู่แล้วว่าเราไปไหนมาไหนมาบ้าง ทำงานอะไร ฉันเป็นแม่บ้านนะจ๊ะ คือเลี้ยงลูกเนาะ 100% เขาก็ถามว่าจะไปทำไมอะไรเงี้ย ก็บอกว่าจะไปเที่ยวไปเยี่ยมอะพ่อสามี แล้วก็พาลูกเนี่ย ที่ยังไม่เคยเจอคุณปู่เนี่ย ไปเจอเขาอะไรเงี้ย เขาก็บอก อ๋อ แล้วเขาก็ถามว่าแต่งงานกี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าแต่งงานกับพลเมืองอเมริกาใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าใช่อะไรประมาณนี้นะ ก็สามคำถาม ก็บอกโอเค คือ คนไปทำงานอะเขาดูออกนะ อย่างที่บอกอเมริกานี่เขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเนาะ จะพยายามไม่ให้แยกพ่อแยกแม่แยกลูกกัน เขาจะเห็นความสำคัญ เราก็เลยได้วีซ่า10 ปีมา ก็ใครจะไปก็เตรียมตัวดีๆ พูดภาษาอังกฤษให้ได้ เพราะว่าตรงนั้นพูดภาษาไทยได้ตมที่นี่พูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ เขาถามคุณนี่รัวๆเป็นภาษาอังกฤษเลย แล้วต้องตอบให้ได้ว่า แล้วเขาจะถามวกไปวนมาวกไปวนมาอย่างนั้นแหละว่าเราตอบเหมือนเดิมไหม เราก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเนาะ เพราะว่าเราก็มาจริง ๆ มาตามที่ คือแบบใจที่เราจะมา มันเป็นความจริงอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ แต่ถ้าคุณจะมาอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวดีๆ กับคำถามวกไปวนมา เพราะว่าคุณไม่รู้เลยว่าเขาจะถามว่าอะไร แต่คำแรกใช่ถามว่า คุณมาทำไมถึงเป็นที่นี่ <coughs> คุณจะอยู่นานเท่าไหร่ของเรานะ แล้วก็โชว์ทะเบียนสมรสก็คือจบเนาะ คนอื่นก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่า guideline ก็คือ ถ้าใครได้วีซ่ามาแล้วอะควรพูดภาษาอังกฤษได้เนาะ ถ้าไม่มีงานรองรับตัวเองจริงๆอะนะ ควรพูดภาษาอังกฤษให้ได้เนาะ มันจะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น จะทำให้เขาดูออกว่าเราจะมาทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือลองดูเนาะ